การเลือกตั้งสวเนี่ยสอกเขาว่าจะป่วนหนัก
อืม
พอป่วนหนักปั๊บเนี่ยการประกาศผลก็ดี
ครับ ครับ
หรือการประกาศสวทำหน้าที่ใหม่ก็ดี
ครับ
มัน ยากยาวแน่ๆยืดเยื้อมากๆนะครับบางคนบอกว่า2
มีแนวโน้มจะยืดเยื้อมากๆนะครับ
เดือนที่กกต.คิดไม่จบ
ไม่จบแน่ครับ
6 เดือนอาจจะไม่อยู่อาจจะเป็นปีก็ได้นะครับที่จะนั่นเพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเวลา
ใช่ครับ ครับ
ว่าต้องประกาศให้ได้เมื่อไหร่
อืม
นะครับและทำให้สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการลากตั้ง
ครับ ครับ
หรือการแต่งตั้งของคสช.ตั้งแต่ปี 62เนี่ย
ครับ
จะอยู่ยาว
อืม
อยู่ยาวแล้วเป็นไง
ครับทีนี้อยู่ยาวเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องอำนาจในการเลือกนายก
ครับ
มีการพูดถึงอำนาจในการเลือกกรรมการองค์กรอิสระซึ่งรออยู่อีกหลายองค์กรนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะว่า อยู่ยาวแล้วอำนาจไหนเลือกได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้นะครับมันมีบางอำนาจ
ครับ อืมครับ
ทำไม่ได้
ครับ
แต่หลายอำนาจทำได้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ไทม์ไลน์ในการเลือกไปดูไทม์ไลน์ดีกว่า
ครับ
ในการเลือกสวของกกต.ถ้ามันไม่สะดุดอะไรเลยนะ
ครับ
ในไทม์ไลน์ที่ complete เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น10 พฤษภาสวปัจจุบันหมดวาระ
หมดวาระ ครับ
13เนี่ยมีกำหนดแล้วนะ
ครับ
ประกาศวันที่จะประกาศรับสมัครแล้ว
วันรับสมัครครับ
นะครับ
แล้วก็9มิถุนาน่าจะเป็นวันเลือกสวระดับอำเภอและต้นเดือนมิถุนายนนะครับ
ระดับอำเภอ นะและ16 มิถุนา
มิถุนา
จะเป็นการเลือกสำหรับจังหวัด20 มิถุนา
6มิถุนา
26นะ
ครับวันเลือกตั้งสวระดับประเทศแล้วก็2กรกฎาคม
เลือก 22แต่ถ้าสมมุติวันที่ 9สมมุติสมัครเนี่ยไม่มีอะไรวันที่9เลือกระดับอำเภอประกาศไม่ได้มีการร้อง
ประกาศผล ครับ ประกาศไม่ได้ร้องเรียนกันเยอะ
กระทบวันที่16 มิถุนาไหม
มันก็ต้องเลื่อนออกไปนะครับ
ขั้นตอนที่1โอ้นี่สมัครเป็นแสน
ใช่ครับ
สะดุดไหม
ครับ
สะดุดแล้วก็พอเหลือ16 มิถุนาเนี่ยถ้าผ่านเนี่ยจะเหลือ 50,000 กว่าอันนี้ง่ายแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ง่ายแล้วจะเหลือวันที่26 มิถุนาจะเหลือ 3,000 กว่า
ครับ
นะครับถ้าได้
อืม
แต่ผมว่ามันไม่ได้ตั้งแต่วันที่9อ่ะ
อืมใช่ครับเพราะว่าจริงๆตั้งแต่วันสมัครเนี่ยเห็นเขาบอกว่าสมมติไปสมัครกันเป็นแสนหรือหลายแสนคนเนี่ยแค่ตรวจคุณสมบัติให้ทันก็เหนื่อยแล้วนะ
หรือพี่ก๊อฟคิดว่าได้ ครับ ถูกต้อง
ตรวจยากนะฮะแล้วมันก็มีคนร้องกันไปร้องกันมาใช่ไหมฮะ
เนี่ย ยาก ทีนี้ที่บอกว่ายากเนี่ยเพราะว่าการสรรหามัน3ระดับนะทั้งระดับอำเภอ
ครับ ระดับจังหวัด
ระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศเนี่ยตรงนี้มันมีกี่กลุ่มวิธีเลือกเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ร้องกันแบบ ระนาวเลย
แน่นอนใช่ครับ
นะครับ คนเนี่ยก็ต้องบอกว่าลงสมัครสว3ประเภทเนี่ยนะ
สามประเภท <laughs> คือลงเพราะอยากเป็นจริงๆนะฮะเพราะคุณสมบัติตัวเองได้อยากเป็นสวเพื่อผลักดันวาระประเทศแล้วก็ว่าไป
ต้อง3 ประเภท อยากจะแสดงว่ามี
ครับ
passion ว่าจะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศ
ครับ ประเภทที่สองคือเป็นหรือไม่เป็นก็ได้คืออาจจะอยากมีส่วนร่วม
ขอให้ได้เป็นคนเลือก อยากให้เป็นคนเลือก
ครับ และกลุ่มที่สามนี่คือไม่เป็นสวแน่นอนคือรู้ว่าไม่ได้แต่ลงไปเพื่อขอโหวต
ขอโหวต
ให้คนอื่น
โหวตให้คนอื่นหรือบอกว่าคุณจะซื้อโหวตผมไหม
อ่า นี่แหละฮะ
อันนี้แหละเยอะนะครับ
อืม ครับ
แล้วมีกลยุทธ์ในการเลือกสวอย่างไรฮะจริงๆไม่ใช่เลือกตั้งเขาบอกเลือก
เลือกครับไม่ใช่เลือกตั้งครับมีการระดมคนไปสมัครสวระดับอำเภอในรอบแรกเยอะๆเพื่อที่จะได้มีคนของตัวเองไปเลือกคนของตัวเอง
กลยุทธ์นะ อันเนี้ย ซึ่ง อันเนี้ยผิด
ผิดใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ ผู้สมัครสวเข้าไปมีแผนจะขายเสียงเป็นแพ็กเกจฮะ
อันนี้ก็ผิด
200,000 300,000 500,000ในระดับอำเภอนะครับนะฮะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับสมมติว่าเราตั้งกลุ่มระดมกันเข้าไปเยอะเนี่ยก็เรียกได้เยอะเพราะว่าเรามีเสียงที่ไปทางเดียวกัน
ครับ ครับ ถูกต้อง
แล้วก็มีการเลือกแพ็กเกจสวในระดับจังหวัด มากถึงหลักล้านครับ
อันนี้ยิ่งผิดนะ
เพื่อไปถึงระดับประเทศ
ครับ
แล้วก็มีวางแผนคุยกันระหว่างผู้สมัครสวในวิชาชีพที่ไม่มีให้ไปซื้อแพ็กเกจจากผู้สมัครคนอื่นหรือว่าแลกกัน
อันนี้ก็ผิด
แลกเสียงโหวต
คือถ้าอันใดอันหนึ่งผิดเนี่ยไทม์ไลน์ของกกต.เคลื่อนหม
ใช่ ครับ
ดนะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่อย่างนี้นะมันมีแค่กระทั่งกกต.เนี่ยพี่ก๊อฟจับตาเรื่องของการอบรม
อ่าครับ
เห็นไหมมีแพ็กเกจการอบรมไปอบรมจังหวัดนครนายกจังหวัดนครปฐมจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดต่างๆเยอะแยะมากมายตอนนี้และกลุ่มที่อบรมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการสร้างเครือข่าย
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะกกต.จับตาอยู่
ใช่ครับ
และก็อีกคนหนึ่งนะที่บอกว่าอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมาผลักดันเรื่องของสวอิสระ
ครับ
นั่นก็คือกลุ่มคณะก้าวหน้าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะเปิดตัวแคมเปญตั้งแต่
ครับ ครับ
22 เมษายนที่ผ่านมานะครับบอกว่าไงครับ
ใช่ครับ การเลือกสวรอบนี้ใช้วิธีคิดแบบเดียวกับการเลือกตั้งสสไม่ได้
ครับ
นะเพราะกฎกติกาการเลือกเนี่ยมันคนละแบบฉะนั้นคิดว่าคนสมัครยิ่งเยอะยิ่งดีจึงเชิญชวนครับทุกครอบครัวฮะส่งตัวแทนลงครอบครัวละหนึ่งคน
ครอบครัวละหนึ่งคน
ครับ
ปัญหาคุณธนาธร ครอบครัวแต่ละครอบครัวกินก็จะไม่มีแล้ว
ครับ
ต้องเสียค่าสมัคร 2,500 เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
2,500 ในค่าสมัครเนี่ยคือบ่อเกิดของการทุจริตการเลือกสว
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าค่าสมัคร 2,500 ทุกคนลงแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะเลยให้ฉันไปเลือกเนี่ยต้องจ่ายค่าสมัครบวกนะ
ครับ
ไม่ใช่จ่ายแค่ 2,500 นะบวกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอสมัครเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเลือกตั้งที่ไปเลือกกันหน้าบ้านหรือในหมู่บ้าน
นะครับ ครับ
มันต้องเดินทางไปนะฮะสมมติเอาแค่ระดับอำเภอเนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่อำเภอ ถ้าอยู่หมู่บ้านไกลๆก็เดินทางไกลมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดครับ
นะทีนี้เนี่ยพอคณะก้าวหน้าออกแคมเปญมาวันที่ 22ปั๊บกกต.
ครับ ครับ
ตามติดเลยกกต.บอกว่าไงครับ
ใช่ครับ บอกว่าเรื่องนี้มีโอกาสที่จะกระทำผิดกฎหมายหรือไม่นะครับแล้วก็จะมีการตั้งเรื่องตรวจสอบแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปกับคณะก้าวหน้าเขาอาจจะบอกว่าไม่ถึงได้รับเลือกนะแต่อาจจะใบแดงได้
ครับ อ่า เนี่ยผมว่านะมีคนไปร้องแน่
แน่นอน
นะครับ
และคนหนึ่งที่ไปร้องแล้วนะ
ครับ
ก็คือคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรจำได้ไหมคนนี้ร้องอะไร
ร้องเรื่องพรรคก้าวไกลเนี่ยล้มล้างการปกครองคนนี้แหละฮะ
คราวนี้ไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเรื่องล้มเลือกสวอีก
ใช่ครับ
ไปยื่นว่าไงครับ
เนี่ยนะครับบอกว่าให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเสนอนะครับเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเนี่ยนะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญครับ
เนี่ยทีนี้เนี่ยถ้าบอกว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
แปลว่า
ครับ
สวชุดนี้อยู่ยาวใช่ไหม
อยู่ยาว
แต่ผมบอกคุณธีรยุทธ์เนี่ยมันยังไม่เกิดคำร้องนี้เนี่ยไปยื่นก่อนเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
พระราชกฤษฎีกาเกิด
ยังไม่ออกเลยครับ
ยังไม่ออกแปลว่า ทางผู้ตรวจการแผ่นดินมีสิทธิ์ไม่รับ
ใช่ครับ
เพราะเหตุมันยังไม่เกิดไง
ครับ
พอเหตุมันยังไม่เกิดเนี่ยคุณไปยื่นซะแล้ว
อืม
ผมจะรับยังไง
อืม
ถ้าสมมุติว่าผู้ตรวจการแผ่นดินรับเนี่ยก่อนที่เหตุจะเกิดเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะตัวผู้ตรวจการนะครับ
ครับ ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าส่งศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะไม่รับ
ไม่รับนะครับต้องบอกว่าเหตุมันเกิดก่อน
นะครับ ครับ
นะแล้วต้องพิสูจน์หลักฐานว่าอันนี้เป็นการทุจริตนะครับซึ่งทุกคนก็บอกว่าไปกกต.
ครับ ครับ
และกกต.ค่อยชงที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเหตุแห่งการล้มเลือกสวมีอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ครับ ครับก็คือมีการร้องว่าการเลือกสวเนี่ยเป็นไปโดยไม่สุจริตนะครับอย่างเช่น มีคะแนนเลือกเท่ากันมีปัญหาในการชี้ขาดเรื่องการแบ่งกลุ่มอะไรต่ออะไร
อ๋อถ้าคะแนนเท่ากันนี่แสดงว่าคะแนนจัดตั้ง
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่อง ตัวกฎหมายนะครับซึ่งมีการให้อำนาจกกต.ว่าก่อนประกาศผลเลือกตั้งเนี่ยหากมีเหตุอันควรสงสัยว่าการเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยมีอำนาจระงับยับยั้งเปลี่ยนแปลงยกเลิกการเลือกได้
ครับ อำนาจกกต.ยังอยู่
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีการสั่งระงับได้ทั้งระดับอำเภอนะครับ แล้วก็จะส่งผลต่อการเลือกตั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศนี่อย่างที่พี่ช้างบอกนะครับ
ก็บอกนะฮะว่าถ้าระดับอำเภอถูกระงับเนี่ยซึ่งน่าจะมากที่สุดเพราะมาสมัครมากที่สุดโอกาสกระทำผิดกฎหมายมากที่สุด
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เขาประกาศไม่ได้จะเลือกจังหวัดยังไง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้พอเลือกแล้วก็วันการเลือกตั้งเนี่ยมันพร้อมกันทั่วประเทศไง
ใช่ครับ
เลือกระดับจังหวัดก็ต้องพร้อมกันสมมุติจังหวัดเชียงใหม่เกิด
ครับ
ให้ไปเลือกตั้งสวระดับจังหวัดไม่ได้แต่เลือกที่อ่างทองได้มันได้ไหมล่ะ
ครับ ไม่ได้ครับ
อันนี้ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเหตุแห่งการล้มเลือกสวมีอยู่เยอะมาก
ใช่ครับ
และก็มีเหตุแห่งการทำทุจริตก็มีเยอะมาก
เยอะมากใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกสวครั้งนี้ไม่ง่าย
ครับ
พอไม่ง่ายปั๊บเนี่ยนะ250 สวปัจจุบันยิ้มเลย
ยิ้มเลย
ยิ้มเลยฉันอยู่ยาว
ฮะ ครับ
โอเคเลือกนายกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เลือกองค์กรอิสระได้
ใช่
แล้วก็ตั้งกระทู้ถามได้อภิปรายได้กรรมาธิการทำงานต่อได้
ใช่ครับ
ยังไปเที่ยวต่างประเทศอยู่เลย <laughs> นะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยการป่วนการเลือกสวครั้งนี้เนี่ยทำให้สวชุดคสช.อยู่ยาวนะ
ครับ
เราต้องติดตามต่อนะอยู่หนึ่งติดตามเรื่องว่าสวเลือกเนี่ยมันเป็นไปโดยปกติไหม
ครับ
สองเนี่ยนะพอสวลากตั้งอยู่ยาวเนี่ยอยู่ยาวแล้ว สร้างความเสียหายอะไรต่อ
เพราะว่ามีการพูดกันแล้วนะครับมีการวิเคราะห์กันแล้วว่าจะอยู่อย่างน้อยๆสิ้นปีถึงสิ้นปีนี้
นะฮะ สิ้นปีนี้น้อยไปถ้าป่วนอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
ฮะ แล้วก็มีองค์กรอิสระเนี่ยเข้าคิวเลือกเนี่ยเป็น10นะครับ